นะ สมัยก่อนเนี่ย มนุษย์นั่นแหละ เป็นมนุษย์ที่ เป็นผู้ที่มีบุญมาเกิด คำว่ามีบุญมาเกิดนี่หมายถึงว่าไม่ต้องทำมาหากิน ข้าวสาลีเนี่ยนะนาข้าวเนี่ย เหลืองเปล่งปลั่งเต็มรอบบ้านไปหมดเลย ลงมาจากบ้านก็สามารถที่จะเอาข้าว นะมาอธิษฐานกินกันได้เลย นะ จนว่าคนก็เก็บเกี่ยวรอบๆบริเวณบ้านหมด ลามไปเรื่อยๆจนไกลออกไปเรื่อยๆไกลออกไปเรื่อยๆ จนมีคนก็คิดว่า ไหนๆก็ไปเอาข้าวแล้วทำไมเราไปเอาครั้งละมื้อครั้งละมื้อล่ะ หิวเมื่อไหร่ก็ไปเอาทำไมต้องทำอย่างนั้น เราไม่มีเราเอามาตุนไว้ไม่ดีกว่าเลย ก็เกิดความคิดขึ้นมาในการที่จะตุนอาหารตุนข้าวนะตุนข้าว ก็เลยไปครั้งหนึ่งก็เอามาเยอะๆ เอามาเก็บไว้ ไปแสดงว่าครั้งหนึ่งที่เอาไปเอานั้นสามารถที่เอามากินได้ทั้งหลายมื้อ ทุกๆบ้านเขาก็คิดกันนะ เพราะว่าอะไรเพราะข้าวสาลีที่อยู่รอบๆบ้านนั้นมันงอกไม่ทันมันต้องไกลต้องเดินไปไกลแล้ว เมื่อมีความคิดนี้หลายๆบ้านก็ทำเหมือนกันหมด พอทำเหมือนกันหมด ก็มีคนหัวหมอ คิดว่า เราไปเอาทำไมเพื่อนเอามากองไว้ในบ้านแล้วเราไปหยิบมากินหน่อยก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร ก็เลยไปแอบขโมยขโมยก็เลยเกิดขึ้น นะ เกิดขึ้นเลยล่ะปัญหามันคิดง่ายๆคิดสบายสบาย ก็เลยเกิด ความคิดที่จะขโมยของของเขา อทินนาทานาเวรมณีนะ ดังนั้นการขโมยเกิดขึ้น แรกๆก็ขโมยแล้วเพื่อนจับไม่ติดแต่เพื่อนก็สงสัยนี่ เออเราเอามาตั้งเยอะแยะแต่ทำไม แทนที่จะกินได้ทั้ง2 วันเนี่ยทำไมกินได้วันเดียวเองแล้วมันหายไปไหน ก็เลยคอยระวังดูว่าข้าวมันหายไปไหน ไอ้คนที่ขโมยนะมันก็หยามใจมันก็ขโมยมา จนว่าเจ้าของก็จับติดก็เห็นว่าอ้าวเธอนี่เองมาขโมยของของเรา ไม่ได้อย่าทำอย่างนี้เราไม่เอา พอมันรู้ว่าเจ้าบ้านจับมันติดแต่เจ้าบ้านเขาเป็นคนใจดี เขาไม่ค่อยมีกันตอนนั้นยังไม่มีตำรวจยังไม่มีอะไรทั้งสิ้น นะก็คนคุ้มครองหมู่บ้านก็ไม่มี เจ้าบ้านนั่นเองที่จะต้องเป็นผู้ตักเตือน เจ้าหัวขโมยนั้น พอไปบ้านอะไรบ้านเข้า เจ้าหัวขโมยคนนี้คนเดียว ทำให้บ้านปั่นป่วนไปหมดหัวขโมยนี่มันขโมยจนติดเป็นนิสัยก็เรียกอุปทาน ด้วยความยินดีชอบใจในการที่ทำวิธีนี้มันก็ยึดถือวิธีนี้อีกนะ ถึงจับติดยังไงยังไงมันก็ยึดถือวิธีนี้เขาเรียกอุปทาน มันก็ต้องย่องแอบมาขโมยอีก เจ้าทุกข์ก็จับได้คราวนี้เจ้าของบ้านจับได้อีกมันถูกจับติดแต่คราวนี้มันก็โกหก โกหกทุกเรื่องนั่นแหละโกหกให้ได้โกหกดีโกหกยังไงก็ได้ ให้มันรอดพ้นจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อน เนี่ยสิ่งข้อที่สองที่เสียไปก็คือมุสาเวรมณีนะ การเสียศีลก็เลยเกิดขึ้นแล้วนะจากอทินนาก็กลับกลายมาเป็นมุสาเพิ่มไปแล้วก็ เขาก็บอกว่าถ้าเธอมาอีกเราจะเอาจริงแล้วล่ะคราวนี้มันกลัวที่เขาจะทำร้ายมันครั้งที่สามถูกจับติดมันจะเป็นจะต้อง ทำร้ายเจ้าทรัพย์ก่อนเพื่ออย่าให้เจ้าทรัพย์ได้รู้จักว่ามันเป็นคือใครก็คือทำให้เจ้าทรัพย์เสียชีวิต ก็เลยข้อที่สามก็เลยเกิดขึ้น จากกรรมที่มันทำเพียงเล็กๆน้อยๆขโมยมันก็ต่อยอดขึ้นมาด้วยการที่ว่ามุสาสร้างกรรมใหม่ขึ้นมาทั้งอุปทานทั้งตัณหาร่วมกันทำให้เกิดกรรมใหม่ขึ้น ก็เลยเริ่มมาเป็นขโมยบวกกับมุสา บวกกับโกหกขึ้นมาแล้ว จากหนึ่งกรรมเป็นสองกรรมแล้วมันก็ต่อยอดไปเรื่อยๆตั้งตัณหาก็แนะนำวิธีใหม่อุปทานที่มันโกหกไปแล้วใช้ไม่ได้แล้วต้องพัฒนาให้มันรุนแรงขึ้นไปอีกก็ด้วยการที่ว่าฆ่ากันมโนกรรมก็ตกลงให้ฆ่าวจีกรรมกายกรรมก็เลยเกิดขึ้น เห็นไหมล่ะดูขั้นตอนของมันนะ ขั้นตอนในการสร้างกรรมใหม่ขึ้นมา